ดูนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อเนี่ยที่มีลักษณะหนึกแกร่งนะครับ คือพระสมเด็จนะครับ ท่านเจ้าวาดนะครับ พระธรรมถาวรเนี่ยเมื่อปี 2470 นะครับ ท่านได้เล่าให้ฟังว่า พระที่หลวงวิจารณ์สร้างในปี 2408 ส่วนใหญ่เนื้อจะเป็นเนื้อขาวนะครับ ขาวแกร่งนะครับ แล้วก็ขาวงาช้างเป็นลักษณะนี้เพราะเนี่ยบางทีเนี่ยครับเราอาจจะไม่คุ้นเคย เรามักจะเห็นหลังๆมาเนี่ยผิวที่เป็นผงเกสร นะครับ ถ้าถามผมแล้วเนี่ยผิวที่เป็นลักษณะผงเกสรเนี่ย นะครับ มีการทำที่ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าลักษณะที่เห็นนี้นะครับ เราเห็นได้ว่า อย่างนี้ครับเขาเรียกว่าผิวมีความหนึกนะครับ ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นลักษณะของความแกร่งนะครับ และเนื้อหาเนี่ย ผิวเนี่ยมีลักษณะของการยุบหดนะครับ มีลักษณะของการยุบหด คือจริงเรื่องประวัติพระสมเด็จนี่เล่ากัน3วันอาจจะไม่หมดนะครับ ผมย่อนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่ามีเรื่องราวและมีมิติเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าลักษณะมวลสารนะครับ สีน้ำตาลที่เห็นนะครับ ในใบหน้าองค์พระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของพระซุ้มกอกำแพงเพชร ซึ่งจะต้องมีอยู่ในองค์พระสมเด็จนะครับ ส่วนทองที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงทองคำที่ปิดผิวนะครับ แต่จะเป็นผงตะไบทองนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ก้อนที่เป็นก้อนสีน้ำตาลเหมือนดินเผาครับ คือผงของพระซุ้มกอนะครับ ของพระซุ้มกอนะครับ ด้านนอกนะครับเป็นการลงรักนะครับ อันนี้ก็คือ ผมนะครับและ พระคุณเจ้านะครับ และทุกท่านนะครับ คือเห็นพร้อมกันนะครับ เพราะว่าหีบก็เพิ่งเปิดนะครับ เห็นพร้อมกันหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อาจจะเอาองค์ที่เนื้อไม่มีลงรักปิดทองนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ องค์นี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าใบหน้าพระนะครับ จะมีหยกสีเขียวอยู่นะครับ ผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ดูตรงกลางจอนะครับ สีเขียวๆนะครับ ซึ่งพระสมเด็จนะครับ จะเหมือนมี DNA อยู่ครับ ก็คือหนึ่งก็จะมี พวกหินดินหยกสีเขียวอยู่นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มี ตำราที่เขียนมาเป็นความเชื่อในลักษณะของ พวกอำนาจบารมีต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนที่เป็นพวกกลุ่มที่เป็นขี้เหล็กไหลอีกนะครับ เดี๋ยวผมลองหาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงวิเศษทั้ง5นะครับ ถ้าเราเจอเนื้อที่เป็นก้อนขาวๆนะครับสีมันเงา เหมือนพระธาตุหรือเหมือนกระดูกนะครับเหมือนฟันเรานะครับอันนี้ก็คือผงวิเศษ ซึ่งหลักการเขียนผงวิเศษนะครับก็ จะสวดนะครับคัมภีร์มูลกระจายปกติในการทำพิธีเครื่องรางของขลังเนี่ยจะมีหลักๆ2คัมภีร์นะครับ รัตนมาลากับมูลกระจายนะครับซึ่งเขาเชื่อว่าการเขียนอักขระนะครับ1ตัวเนี่ยเหมือนกับการสร้างพระพุทธรูป1องค์เพราะฉะนั้นการเขียนอักขระครับเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบเนี่ยก็จะไม่ทิ้งนะครับโดยการเขียนทำผงวิเศษทั้ง5นะครับเริ่มจากการเขียนณปัทมังก่อนลบแล้วก็มาปั้นเป็นดินสอใหม่นะครับ แล้วเขียนออกมาเป็นผงอิทธิเจนะครับ อิทธิเจเสร็จนะครับก็เป็น มหาราชพุทธคุณจนถึงตรีนิสิงเหเพราะฉะนั้นกว่าจะออกมาเป็นผงวิเศษทั้ง5ได้เนี่ยต้องทำอย่างน้อยก็คือต้องมี5ครั้ง นะครับลบผงมาแล้วก็มาปั้นเป็นดินสอแล้วเขียนใหม่อันนี้ครับคือตัวสำคัญ แล้วเรื่องผงวิเศษเนี่ยเขียนกัน เขาเรียกว่าต้องมีนะครับ ตีนิสิงเหมหาเสน่ห์อิทธิเจเมตตามหานิยมพุทธคุณปลอดภัยแคล้วคลาดมหาราชอำนาจบารมีคงกระพันชาตรีปัทมังนะครับแต่จริงๆแล้วแต่ละผงเนี่ยก็มีครอบคลุมอยู่แล้วนะครับอันนี้คือหัวใจของพระสมเด็จนะครับที่ต้องมีจากนั้นนะครับเดี๋ยวผม อันนี้คือเราดูเนื้อนะครับ จริงๆแล้วรายละเอียดมีเยอะนะครับอย่างพระชุดนี้เป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์เนี่ยพระสมเด็จเนี่ยก็คือจะมีแข้งสันนะครับ แข้งสันก็คือ ข้อเท้าซ้ายที่อยู่เหนือเข่าขวาอีกทีหนึ่งอันนี้กลุ่มนี้เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ สุโขทัยก็จะเป็นเกศทะลุซุ้มแต่ต้องบอกทุกท่านว่า พิมพ์เนี่ย พระสมเด็จนะครับ มีมากกว่า100พิมพ์ แม่พิมพ์มีเป็นพันๆแม่พิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูเอาตำหนิเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยมันไม่ได้ ต้องดูเป็นกลุ่มพุทธศิลป์นะครับส่วนเรื่องการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ตอนนี้เราทำได้หมดแล้วนะครับสบายมากนะครับ อันนี้คือดูแค่เป็นองค์ประกอบความสวยงามนะครับดูพุทธศิลป์ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ผงวิเศษนะครับก้อนที่เห็นนี่ครับเนี่ย นี่นะครับ บริเวณแขนนะครับที่เรียกว่าผงวิเศษนะครับก็คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ผงตะไบทองนะครับไม่ใช่ทองคำเปลวนะครับแต่ว่าพระสมเด็จทุกองค์นะครับจะมีทองคำอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่ตรงกลางหน้าจอนะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นผงนะครับฝังไปในเนื้อเลยนะครับ ไม่ใช่ทองคำเปลวนะครับ แล้วก็จะมีแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กที่ บางทีเป็นเหล็กเงินยวงเหล็กไหลเงินยวงนะครับอันนี้ต้องดูนะครับค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตสุ่มทีละองค์ให้ดูนะครับต้องบอกว่า โดยหีบนะครับที่ท่านณพลนำมาเนี่ยผมก็มีโอกาสเปิดหลายหีบแล้วนะครับ แต่หีบนี้ก็คือเราก็ได้ดูพร้อมกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะที่ท่านเห็นนะครับ ผมเคยมีโอกาสนะครับร่วมจัดงานประมูลพระสมเด็จนะครับ โดยอันนั้นมูลที่ของคุณพายัพชินวัตรนะครับ เนื้อลักษณะนี้นะครับ ตอนนั้นจัดเนี่ยมีการประมูลกันอยู่ประมาณในงานแล้วกันนะครับอยู่ประมาณ6 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับขึ้นอยู่กับความชอบ เขาเรียกว่าคุณค่าขององค์พระไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับ อยู่ที่เรานะครับ ที่ศรัทธานะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนกันครับเราจะเห็นหยกเห็นไหมครับ หินหรือดินที่มีลักษณะเป็นหยกสีเขียวนะครับ บางทีเห็นสีฟ้าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าในตำราเก่าๆนะครับเขามีเขียนไว้ว่าแต่ก่อนเนี่ยสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยเขาถือว่าเป็นสีเดียวกัน ที่คนโบราณเรียกผิดนะครับมันจะมีคำพูดหนึ่งที่ทุกคนคุ้นเคยครับเขาเรียกว่าสุดล่าฟ้าเขียว เพราะฉะนั้นฟ้ากับเขียวเนี่ยเขาถือว่าเป็นสีเดียวกันนะครับอันนี้มีบันทึกเขียนไว้ในตำรานะครับ เดี๋ยวผมว่าจะดูมวลสารกลุ่มที่เป็นเหล็กให้ดูนะครับอันนี้เราเห็นหินดินหยกเขียวเกือบหมดแล้วนะครับ ส่วนทองที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทองคำเปลวเดี๋ยวให้ดูพระซุ้มกอนะครับ นี่นะครับ กลางหน้าจออยู่ข้างในครับอันนี้คือพระซุ้มกอ กำแพงเพชรนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญที่พระสมเด็จทุกองค์ต้องมีมวลสารครับแต่ว่ากล้องเราส่องเป็นกล้องกำลังสูงนะครับ ส่วนขาวๆด้านหลังที่เหมือนแป้งโรยพิมพ์นะครับจริงๆแล้วคือปูนเปลือกหอยนะครับ ผมอาจจะจริงๆมันมีเรื่องที่สามารถเล่าได้อีกเยอะนะครับแต่ว่า อาจจะหาสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญสำคัญนะครับที่อยู่ในองค์พระให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับอันนี้นะครับ น่าจะเป็น เหล็กไหลครับ คราวนี้คำว่าเหล็กไหลนะครับ คือ แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละท่านนะครับแต่ผมว่าว่ากันตามเนื้อหาที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับว่าในพระสมเด็จทุกองค์นะครับจะมีกลุ่มที่เป็นโลหะอยู่เป็นแร่เหล็กนะครับ อย่างเงี้ยครับเราจะเจอเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นสนิมด้วย บางทีเป็นสีดำวาวบางทีเป็นสีเงินวาวนะครับจะอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ากรณีที่จะเจอสนิมครับจะเจอเป็นดอกแร่ ซึ่งเรามีการทำสแกนครับเรามีเครื่องโรด คือเครื่องที่สามารถสแกนดูสารปนเปื้อนได้เนี่ยสนิมที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นธาตุเหล็กครับมีเงินมีทุกอย่างปนหมดนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับต้องถือว่า เป็นมวลสารที่เจอนะครับ อันนี้จะให้ทุกท่านดูนะครับองค์ประกอบนะครับก็ต้องบอกว่า พระก็คือจริงๆบอกครับ เห็นเท่ากันนะครับเพิ่งเห็นเท่ากันเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครได้พระสมเด็จไปแล้วนะครับผมแนะนำว่าห้ามล้าง คือล้างเนี่ยผิวจะเสียนะครับแต่ว่าพระสมเด็จนะครับเป็นพระที่สร้างเพื่อสืบทอดยุทธศาสนานะครับ คือล้างนี่หมายถึงว่าห้ามไม่ควรไปล้างน้ำที่เป็นกรดเป็นอะไรพวกนี้ครับสบู่ได้ และพระสมเด็จนะครับ ของดั้งเดิมนะครับต้มก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเคยลองแล้วแต่ว่าอยากให้ผมก็ขออนุญาตทดสอบนะครับแต่อย่าถึงขนาดเดือดจนระเบิดนะครับ เพราะว่า พระที่เป็นพระทำใหม่หรือปลอมนะครับเขาจะใช้เขาเรียกว่ากาวหนังวัวอย่างเงี้ยครับกาวหนังวัวเนี่ยแข็งมาก เวลาผสมปุ๊บเนี่ยพระออกมาแกร่งเลยนะครับแต่ว่าเวลาไปโดนน้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยกาวหนังวัวจะละลายมาเป็นเมือกเราก็เคยทดสอบหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเช่นเดียวครับ เนื้อที่เห็นก็คือพระเนี่ยก็จะมีลักษณะยุบหดนะครับ เป็นไปตามธรรมชาติของมวลสารนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับคือฐานล่างสุดที่เรียกว่าฐานเขียงนะครับ ฐานเขียงจะมีร่องรังน้ำตื้นๆเห็นไหมครับนี่นะครับ
แม่จะเอาเลยจะไปเตรียม